คนมานะ ไอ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 พวกมึงอะไอไอ ชื่อไอคอนนะ
ไปไปไปดิมึงไป
ไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยอีกคนไปรับแขกดิใครมาปะ ป้า ป้าเข้าไปข้างในก่อนเร็วมา อืม เดี๋ยวมึงเจอกู กูจะด่ามึง ไม่เจ็บไม่แสบมึงต้องเจอเพื่อนกูไอ้คอน มึงไปด่ามันดิ
ไม่ด่าเหรอ
ด่ามึงมึงรู้แล้วว่าใครมามึงไปเลย
เฮ้ยกูให้ไปรับแขกจะโวยวายกันทำไมเนี่ย
ไปเลย
มีเรื่องแน่มึงคอยดู
ป้าเชิญข้างในครับผมป้า อืม อีสัตว์ไตหีบ เลวจริงๆมึงต้องฟังคำด่าจากกู
ด่ามัน เฮ้ย นี่ด่าแล้วเหรอ
ได้แล้วพี่
เอา
อีกคนมึงออกมาดูดิ
ให้ไปรับแขก
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมึงออกมาดูดิออกมาดู
แขกที่มึงไม่อยากเจอ
ออกมาดู
ป้า อากาศก็หนาวเนี่ยเข้าไปนั่งข้างในสิ อีกครั้งมึงมาทำไมฮะมึงกลับมาทำไมมันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวชีวิตไหนโต
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้
มึงไปดูเนี่ย
อีควาย
พี่โกรธอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อะไรของมึงหรือเปล่าเนี่ยขอให้มารับแขกมึงบ้าหรือเปล่า
ดูสิ
ไม่ได้เรื่องเลยไป
มึงพามันเข้าไปที่กูให้ไปรับแขกก็ไปโวยวายโอ้โห
เออ เสียงดังอีก
เออ
ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยอี
จัดการ
พังเพลิน ไปรับแขก
ไปด่ามันเลย
พี่ตรงนี้หนูต้องพูดว่าอะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยลำบากทั้งมาทั้งกลับ
มึงต้องไปป้อนข้อมูลไว้ก่อนเลย
พูดอะไรก็เรื่องมึง
พูดอะไรก็เรื่องของมึง
ให้ด่าเขาด่าแบบเจ็บๆแสบๆด่าไป ด่าเลย
ด่า
ให้มันพูดอีกครั้ง
อีกครั้ง
มาไหม
มาไหม
มึงมาทำไม
มึงมาทำไม
มาทำไมมึงมาทำไม
มึงมาทำไม
มึงอะมาทำไม ไอ้ไอ้เหี้ยไปนั่งที่ไป โอ
อะไรเนี่ยเฮ้ย้
ยปวดหัวเว้ย
กูให้ไป กูให้ไปรับแขกพวกมึงนี่ไม่ได้เรื่องเลยมึงเข้ามาเลยเดี๋ยวกูไปรับเอง
เออ
ขอโทษนะครับพวกน้องๆผมมัน ค้าง ค้าง น้ำค้าง ควรเดี๋ยวก่อน ค้างทำไมเองเพิ่งมาตอนนี้ เองรู้ไหมว่าเองมาสายเกินไปแล้ว
พี่พูดแบบนี้พี่หมายความว่ายังไง
แม่ขอให้แม่เอง ตายแล้วค้าง
บัดซบ
ค้าง พี่ค้างพี่
ด่าไปเลยพี่
ใจเพี่
วันที่สิบสองสิงหา ในเขาบูชาตั้งแต่แม่ ใช้คำระยำทำร่างแย่ ที่มึงมองเห็นแม่มากมาย กลับมาบ้านนอก บอกให้แน่ๆให้มึงเลิกตอนแอ เมื่อไร
ลูกแกทะเลาะกัน
แม่ยังไม่เลิกยังไม่ฉากขนุกอีกแม่นั่งก่อนเรื่องจริงเรื่องจริง
ยกมือขึ้นทาบกราบเท้า ข้านั้น พาเรา เดิน มีใจ สลดได้ โปรดสงสารที่ตัวน้องนั้น ไม่เอาไหน นี่พี่ จะด่าหรือจะตี ขอเพียงแค่พี่ อภัย
จะให้กูอภัยอย่างนั้นเหรอ
ถึงเธอเคยผิดพลาดพลั้งแต่คุณ ก็ยังรักอยู่ คุณนี้ รักใครหมายเคียงคู่ รักแต่แม่หนู ไม่ได้ ถึงข้าจะเคยมีข่าว ยกให้คุณก็เอา ไม่อาย
สภาพเช่นนี้มึงยังจะเอาอีกเหรอวะ
พี่ฉันขอเถอะพี่
ไป ไม่รักสมควรไม่เป็นคู่ มันเอาลูกหมูคืนมา
โอ้ โน่นเลย
ไม่รักข้า
เอานี่ไปสิ
สงสารข้า
ไปอยู่ครัวลุงลงแล้ว
ยังสร้างปัญหามาให้ ไม่เลือกสมควรไม่เป็นคู่ หลอกให้ขายลูกหมูทำไม
ถามมันไงนะกู
เชื่อไปแล้วลูกหมู เมื่อเอาแม่กูสู่เชิงตะกอนเฮ้ยมึงฟังกูก่อนถ้าจะกราบ
ไม่ใช่กับแม่นะพี่
ให้กราบก็ได้ แต่ต้องตายต้องดับกราบเสร็จแล้วกูจะสักตากใส
ขอโทษ
อีน้องขยะ อากาศดันอยู่อีค้างเอ๋ยจะอยู่
พี่ครับ
ไหม
อ้าว
ไม่นะพี่ครับพี่ครับทำไม่ได้นะพี่
มึงหลบไปไอ้ขุนกูไม่เกี่ยว
พี่
กูจะฆ่าน้องกู
มีใครจะทนได้กับการกระทำของน้องอย่างน้ำค้างเจ้าขุนด้วยความรักก็เข้าขัดขวางการกระทำของ เจ้าขาวส่วนสมควรก็วิ่งตามคนรักคือเจ้าขุนติดติด
เปรียบเธอ เพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกร็ดแก้วแววฟ้า
ลมก็แรงจัง
มา จากฟ้า หรือไร